ทำ YouTube มานานแต่ไม่ประสบความสำเร็จสักที ลองดูคลิปนี้ค่ะ พิกุลเองนะคะเป็นคนที่ทำ YouTube มาประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยค่ะทุกคน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าพิกุลเนี่ยเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะทำยังไงให้คลิปของเราให้ช่องของเราดีขึ้นนะคะ สิ่งที่พิกุลจะมาพูดในคลิปนี้นะคะ จะเป็น หก ข้อง่ายๆที่จะเป็นหลักในการคิดนะคะ ว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบไหน ข้อแรกนะคะ คือคอนเทนต์ที่เหมาะแก่การแชร์ค่ะ ก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์นะคะ อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าตัวคอนเทนต์ที่เราจะลงไปเนี่ยมันเหมาะกับการแชร์ต่อไหม มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางทีเนี่ยการที่เราทำคอนเทนต์ตามกระแส มันก็จะทำให้คนเข้ามาดูเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีตายตัวนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นคอนเทนต์ตามกระแสหรือว่าคอนเทนต์แบบไหนที่จะเป็นดีกับคนดูค่ะ อย่างน้อยเราเนี่ยจะต้องรู้จักคนดูของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปใน Analytics ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูว่าช่วงอายุของคนที่ดูคลิปเราเนี่ยจะเป็นช่วงอายุเท่าไหร่นะคะ เราก็จะสามารถทำคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์กับช่วงอายุของคนที่เข้ามาดูได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสอง สิ่งที่เราควรคำนึงก่อนที่จะทำคอนเทนต์ขึ้นมาสักคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือการ interaction นะคะ แล้วก็ conversation ค่ะ คือเราเนี่ยต้องสนับสนุนให้คนตามหรือคนที่เข้ามาดูพูดคุยกับเรานะคะ การที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ติดตามหรือคนที่เข้ามาดูมีการถามตอบกับเรานะคะ มันจะทำให้มีการใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น และเราเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าเนี่ยในอนาคตเนี่ยอยากให้ทำคลิปแบบไหนบอกได้เลยนะ คนติดตามที่เขามาคอมเมนต์และถ้าเราทำตามคลิปนั้นนะคะ เช่นเขาบอกว่าอยากให้ Pikulham Review ลังโคมค่ะ แล้วพิกุลก็มาทำรีวิวลังโคมใช่ไหม คนที่บอกเนี่ยก็จะรู้สึกดีใจว่าเออเนี่ยเสียงของเขามีค่าเสียงของเขามีความสำคัญนะ ตัวข้อสามนี้เองนะคะ จะเป็นการที่ทำให้ช่องเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำช่องก็คือความสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นจุดบอดของพิกุลเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ ไม่ค่อยมาอัดคลิปให้ตรงเวลาหรือว่ามาอัดโดยสม่ำเสมอ ซึ่งหลังจากนี้จะพยายามแก้ไขแล้วนะคะ ก็เราต้องสม่ำเสมอนะ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งคลิปนะคะ ก็ลงอย่าให้ช่องเงียบเกินนะคะ เพราะว่าที่จริงเนี่ยใน YouTube อ่ะมันก็มีคลิปมากมายหลายอย่างให้เราดูเนาะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มาอัพคลิปสักสองเดือนอย่างเงี้ย วันหนึ่งผู้ชมเขาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เขาก็ไปดูอย่างอื่นแล้ว เขาก็ไม่ได้มาอยากมาดูช่องเราแล้วถูกไหม โอเค ถ้างั้นเรานะคะจะต้องตั้งใจแล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอก็คือจะลงทุกวันจันทร์ทุกวันพุธนะคะ แต่ในส่วนของช่องพิกุลเองนะคะ พิกุลจะลงอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะคะ สองคลิปนะคะ ทุกวันพุธกับวันศุกร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ วันพุธกับวันศุกร์จะทำให้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ สี่ นะคะ ข้อ สี่ เนี้ยสำคัญมากๆเลยค่ะ คือการที่เรานะคะต้องทำให้คลิปของเราถูกค้นพบค่ะ ก็คือเวลาคนหาจะต้องหาคลิปของเราเจอนะคะ ซึ่งตรงนี้รายละเอียดมันเยอะมากเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทำ thumbnail ให้ดูดีให้คนอยากคลิกเข้าไปใช่ไหมคะ หรือว่าตัวการที่คนเจอเนี่ยตัว Metadata ต่างๆ ที่ทำให้คนค้นเจอ หรือว่าการใส่ description นะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนค้นเจอเราค่ะ ซึ่งรายละเอียดของการค้นเจอนะคะ เดี๋ยวยังไงพิกุลเนี่ยจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากๆเลย คิดว่าถ้าเกิดใส่ไว้ในคลิปเดียวกันเนี่ยมันน่าจะยาวไปนะคะ เอาเป็นว่าเราทำคลิปออกมาแล้ว เราตั้งใจทำคลิปมากๆแล้ว เราต้องตั้งใจต่อเพื่อให้คลิปของเราถูกค้นเจอด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา move ไปที่ข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นการ collab ค่ะ collaboration ก็คือการที่เราเนี่ยไปร่วมมือกับช่องอื่นๆในการทำคลิปนะคะ เป็นการแชร์ฐานแฟนร่วมกัน อาจจะเป็นการแต่งหน้าสองคน หรือว่าไป collab กับช่องอื่นๆนะคะ ตัวข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ หก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องคิดถึงก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์แบบคลิปออกมานะคะ ก็คือการ inspiration นะคะ inspiration ในที่นี้คิดดูนะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าพิกุลออกมาพูดแล้วพิกุลก็ทำหน้าเบื่อๆแบบว่า อ๋อ คือว่าพิกุลน่ะทำคลิปไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าสมมุติว่าเราดูตัวเองอะแล้วมันยังน่าเบื่อ มันก็ไม่มีใครอยากดูเราหรอก ถูกไหม เรายังไม่อยากดูคลิปตัวเราเองเลย แล้วใครจะมาอยากดู เพราะฉะนั้นนะคะในการทำคลิปเนี่ยเราก็ควรที่จะเป็น inspiration ในด้านใดด้านหนึ่งนะ หรือว่าเป็น inspiration ให้คนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะออกมาพูดสิ่งที่มีประโยชน์ พูดถึงเรื่องที่มีประโยชน์ หรือว่าจะเป็นการ entertain นะคะ ให้คนเนี่ยรู้สึกสนุกก็ได้นะ จาก หก ข้อเมื่อกี้นะคะ พิกุลขอตัดให้จำง่ายๆ สาม ข้อ อย่างน้อย สาม ข้อนี้ต้องคำนึงถึงมากๆในการทำคลิป YouTube นะคะ ข้อแรกเลยคือความสม่ำเสมอค่ะ อย่าลืมเรื่องความสม่ำเสมอในการลงคลิปนะคะ ข้อที่สองนะคะ นอกจากความสม่ำเสมอแล้วเนี่ยก็คือการทำให้คลิปเรานะคะ ถูกค้นพบ ทำให้คนที่อยากดูคลิปของเราเนี่ยตามหาคลิปเราเจอค่ะ อันนี้เดี๋ยวพิกุลมาทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอแบบละเอียดละเอียดเลยนะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือการ collab นะคะ ไป collab กับช่องอื่นๆ ก็จะทำให้การแชร์ฐานแฟนกัน แล้วก็ตัวคอนเทนต์ก็จะได้ไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ วันนี้พิกุลขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิกุลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ